นี่นะครับ อาชีพใหม่นะครับของทหารทุกคน น้ำพริกน้ำพริก
น้ำพริกแล้วไหมครับ20 บาททุกอย่างครับราคาพี่น้อง
นะครับพี่น้อง
ครับ หรือจะเอา40เข้าราคาเอง
มีน้ำพริกอะไรบ้างอะ
น้ำพริกนรกน้ำพริกแจ่วบองน้ำพริกกากหมู น้ำพริกเผา
ไหนขนมอ่ะ
พริกเผาหมดแล้ว เดี๋ยวพริกนรกแจ่วบองเหลือหนึ่งแล้วก็กากหมู
ไหนกับหมูอ่ะ
กากหมูครับ
อ๋อเอาจะขายไหมเนี่ยจะขายไหมเนี่ย
ขายครับ
10 บาทเหรอ
20ครับ
10 บาท
20หรือจะเอา40ราคากันเองพี่น้อง
โอ้ ขายเลยเนี่ย
กูรู้ว่าเออเอาขนมมาขายกูวิ่งออกมา
ป่องมาไหมป่องอ่ะ
ไม่อยู่
บอกไม่อยู่
น้ำพริกนรกมันเป็นยังไงวะ
เออเนี่ยอร่อยอ่ะ
ในรถมันก็มีปลาย่างอ่ะ
ไม่มีมี10 บาทเองเมียไม่มาเลย ซื้อก่อนเดี๋ยวมา
เดี๋ยว
โอ้โหราคาพี่น้อง
เอาไปก่อนเดี๋ยวมาตอนเย็น เดี๋ยวมาเก็บตังค์ตอนเย็นได้ครับ
เอาไปก่อน10 บาทเดี๋ยวมาเก็บตอนเย็น10 บาท
เดี๋ยว มาเก็บตอนเย็นดีจ้า
แถมมาแถมมันต้องมีของแถมนะ
เอาไปก่อน10 บาทเดี๋ยวรอบเมียมาก่อนเมียมาตอนเที่ยง
เดี๋ยวตอนเย็นเขามาเอาเพื่อนเย็นผมมาเอาของ
ตอนเย็นเราไม่อยู่ ไอ้บ้านเขาตาย เขาตายจะตายแล้ว
วันอื่นก็ได้แล้วก็มาเอา
นะครับใครเจอทหารนะครับช่วยเขาอุดหนุนหน่อย เยี่ยมมาก ไปละ